มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือนักท่องเที่ยวติดน้ำหลาก วันที่ 23 ตุลาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่สำนักงาน ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยทหาร ฝ่ายปกครองอำเภอสวนผึ้ง เจ้าหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ หลังได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวไปกางเต็นท์ริมห้วยน้ำหนักหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 6 ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้ง ที่ประสานขอความช่วยเหลือนะคะ เนื่องจากมีน้ำไหลหลากจากเทือกเขาตะนาวศรีเข้าพื้นที่บริเวณกางเต็นท์ทางสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยปภ.ราชบุรี จึงประสานไปทางอำเภอสวนผึ้งอปท.ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือทันทีค่ะ เบื้องต้นนะคะอำเภอสวนผึ้ง ทหารอปท.แล้วก็ฝ่ายปกครอง เดินทางเข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ออกมาอย่างปลอดภัยนะคะ โดยได้ใช้เชือกผูกตลอดกับต้นไม้ใหญ่และพานักท่องเที่ยว ลุยน้ำออกมาทีละคนค่ะ ขณะเดียวกันทางอำเภอสวนผึ้งอปท.ประกาศแจ้งเตือนประชาชน ผู้ประกอบการรีสอร์ทนักท่องเที่ยวในพื้นที่ให้ระมัดระวังน้ำป่าหลาก จากฝนที่ตกหนักทุกแห่งอยู่ในระยะนี้ด้วยกันนะคะ ล่าสุดทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ขณะที่ฝนยังคงตกต่อเนื่อง คาดว่าวันนี้น้ำจะไหลหลากลงมาอีกค่ะ อย่างไรก็ตามหน้าฝนแบบนี้ไม่ควรออกไปกางเต็นท์ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ